ขอความกรุณางดสปอย เพื่ออรรถรสในการรับชมของแฟนช่อง แต่สามารถอธิบายเพิ่มเติมในส่วนของคลิปนี้ได้เหมือนเดิมนะ ขอบคุณครับ
สำหรับใครที่ต้องการสนับสนุนเราทั้งสอง ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook IG Twitter YouTube เพียงเท่านี้ก็สามารถสนับสนุนพวกเราแล้วครับ ส่วนแฟนช่องท่านไหน ต้องการสนับสนุนพวกเราเพิ่มขึ้น ก็สามารถกดสมัครสมาชิก เพื่อรับสิทธิพิเศษกว่าใครๆ ไม่ว่าจะเป็นสามารถใช้งานอิโมจิประจำช่องได้ สิทธิ์ดูวิดีโอก่อนใคร รับชมคลิป Exclusive จากเราทั้งสองคนในอนาคต และที่สำคัญสามารถเข้าร่วมกลุ่ม Discord เพื่อมาเป็นครอบครัวชวนเธอมารีแอคด้วยกันนะครับผม และสุดท้ายขอย้ำชัดๆอีกครั้งนะครับว่าถ้าหากใครไม่สมัครสมาชิก ก็ยังสามารถดูคลิปได้ตามปกติเหมือนเดิมเช่นเคยทุกสัปดาห์ครับ
ยังไม่ได้ใช้อันนั้นเลยนะถังซานใช้แค่อาวุธเฉยๆเออ
ใช่อาวุธเทพไง วู้
โอ้
กระบี่ นี่ไงหัวหน้า
เอาแล้ว เอาแล้ว
กระบี่คมวายุ
มองเห็นเหรอเขาไม่ใส่เขาใส่ผ้าปิดตา
กระบี่ ยังใหญ่อะ
มา ดวลดวลกันไปเลย
แล้วเยอะด้วยนะ
อ๋อ ระวัง
โห
ทักษะกระดูกวิญญาณแขนขาบัวมรกต
นี่
เออใช้ทักษะแล้ว
แค่ของพี่ใหญ่ไปเลย
โอ
สมบัติ้ทั้ง9จงเปลี่ยนเป็นแก้ว9สมบัติเรื่องชื่อ3เรียกวิญญาณ5เรียกโจมตี6เรียกเพิ่มพูน
บัวมรกตทำลายสายฟ้า
วู้
อู้ โว
ทำลายได้หมด
วิญญาณที่เจ็ดกายแท้วิญญาณยุทธ
อู้
เออ
อ๋ออ๋อ สะเทือนไหม
เออชอบต้านนะไม่หนีนะ
อุ้ย
อย่าว่าเครื่องอันนี้ไปอีกเหรอ
หนีไม่ทันแล้ว
โอ
อุ้ย้
แตก
แตกไวอยู่นะ
เออ
โหดมากถังซานอ่ะ
ไม่ได้เป็นคู่มือถังซานในสักนิดเลยอ่ะ
เออ
เออหวาดกลัวละ
เออขวัญเสีย หัวหน้ายังแตกอ่ะตัวเองก็ต้องหลบแล้วอ่ะ
เออ
ปีศาจ
ที่แกร่งมากเลย
คนอื่นไม่ได้ทำอะไรเลย
กำจัดพวกวิญญาณยุทธ ให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้
ใช่
ทักษะที่สี่ฝนดาวตกพยัคฆ์ขาว ทักษะที่ห้าฝนดาวตกพญาหงส์
โอ้โห เรียนแบบใครมาของพี่ใต้
อืม <laughs> เหยียบหัว
อือหือ
ที่หนึ่งดัดเอว
ดัดเอว
โลกันร้อยกรงเล็บ
โอ้แตก
<laughs> ว้าว ท่าดัดเอว
โอ้คนนี้โหดอยู่แล้ว ผู้อาวุโสนะผู้อาวุโสแพ้เท่าปะ
อืมแพ้เท่า
ไม่ใช่ไหมวะเออ พิษโอ้โหเรียบร้อยดิ ตูกูปอ ที่จริงเอาเจ็ดประหลาดมาก็ได้นะ
เออ จริง
จักรพรรดิแมงมุมมรณะทักษะที่
โอ้
6น้ำแมงมุมสูบโลหิต
อ๋อมาแล้วทีวีตรง
โหมาแล้ว โอ้โหใช้แสงว่ะ แสงเทพสมุทรว่ะ ปัดเป่าอ่ะ
ราชธินานามพรหมยุทธ์5คน วิญญาณพรหมยุทธ์1คน
ถังซาน วันนี้แหละเป็นวันตายของเจ้า
แปลงร่าง
จักรพรรดิแมงมุมฉีกวิญญาณ
วู้
ทักษะที่8
โอ้โห
เป็นตายพระสุบิน
ชื่อน่ากลัวมาก
ว้า
พี่ นั่นพี่ซาน
ประมุขถูกขังเอาไว้
ผู้ต่อสู้ของเจ้าคือข้า
เออ
สัตว์ประหลาดน้อย
คนนี้แหละ
อย่าหวังจะช่วยถังซานได้
เออพี่ใต้เจอมังกรว่ะควบคู่เลยทีเนี้ย
อืม
เยี่ยมไปเลยองหลันเฮาไม่เพียงสังหารฮูเหยียนเจิ้นประมุขกระบี่วายุก็เจ็บหนักด้วยการป้องกันของทัพข้าศึกพังยับเยินกอบกู้เกียรติให้กับทัพเราจนได้ แต่ทว่าปีปีตงมุ่งเล่นงานองหลันเฮาคนเดียวสถานการณ์สุ่มเสี่ยงมาก
ปีปีตงรู้ว่าเสี่ยวซานเป็นหัวใจหลักของทัพเราหากกำจัดเขาได้จะทำให้ทัพของเราระส่ำระสายอาจทำให้ฝ่าบาทเสวียเฟิงฝันดีดีฟอร์
เหมือนคนนี้ มานั่งสรุปให้
อืม
กำจัดเสี่ยวซานนะ
งั้นข้าจะส่งคนไปหนุนอองหลันเฮา
ไม่ต้องเสี่ยวซานคงคาดการไว้แล้ว
ไปเกะกะเขาเฉยๆอืม
แม้จะเอาชนะปีปีตงโดยเร็วไม่ได้เอาแค่ต้านไว้สักระยะให้ได้ก็พอ
หรือถือโอกาสตอนที่กลุ่มอองหลันเฮาช่วยทวงเวลาจักรวรรดิเราจะโจมตีสังหารทัพหน้าข้าศึกให้สิ้น พลทหารมา ลุกเข้าสกัดทัพหน้าของจักรวรรดิวัฒนูตีโอปีข้า ทำให้เดินหน้าบุกโจมตี
อืม energy เขาเยอะนะคนนี้
เออ
พร้อมปุ๊บพุ่งอย่างเดียวเออ
เน้นบวกอย่างเดียวเลยนะ ถ้าอาจารย์ใหญ่ไม่ห้ามเนี่ยน่าจะบุกไปนะ <laughs>
ไปตั้งแต่แรกแล้ว <laughs> แต่เขาก็เก่งอยู่นะ เขาแค่อาจจะแบบ
อืมเน้นผลงานมากเกินไป
เน้นผลงานเออเป็นคนที่จริงจังกับการทำงานอะไรเงี้ย
<chuckles> เออ แบบเน้นผลประโยชน์อย่างเดียวเนาะ
<laughs>
รายงาน ทัพหน้าของเราตีทัพหน้าจักรวรรดิแตกแล้ว แนวรบถอยลง10 ลี้ เสี่ยวซาน
หืม
เอ้าทำไมรู้อ่ะ
ไม่ออกมาสักทีไง
อ๋อ นึกว่ามองเห็น
ถังซาน วันนี้ข้าจะใช้ทักษะวิญญาณทำให้เจ้าเจ็บปวดจนตาย
โอ้ย เออค้อน โอ้โห
ฝั่งกองทัพใหญ่ไม่น่าเป็นห่วง แต่ฝั่งพี่ซานไม่สู้ดี ทักษะของปีปีตรงตัดขาดการช่วยเหลือที่ข้าส่งให้พี่ซาน
หลงหลงไม่เป็นไรเสี่ยวซานยังต้านไหวทำตามแผนที่วางไว้ หลงหลงถ้าเสี่ยวซานได้รับบาดเจ็บจะหนุนเขาไว้ก่อน
ได้
เนี่ยมังกร
เรียนปะ
เออกินเลน
ประมุขมังกรกับพยัคฆ์นิลการพลังแข็งแกร่ง
อืม
เจ้าสองคนนี้ก็กับจูชิงจัดการเองเจ้าอ้วนเสี่ยวอูเสี่ยวเอ้าคอยคุมเกมสถานการณ์รบ เสี่ยวซานถูกปีปีตองยื้อเอาไว้ไม่อาจคุมสถานการณ์รบชั่วขณะแยกกันสู้ตัวต่อตัวระวังตัวให้ดีเป้าหมายของเราก็คือ
เจ
คุมบรรดาพวกจักรวรรดิไว้เราไม่ต้องสู้ตาย
รับทราบ
ได้เลย
เจเหมือนชุดเกราะ <chuckles>
งั้นเราจะ ขอไปเล่นกับคู่ปรับเก่า
ขอไปเล่น
วันนี้ที่ลาบลี่มาก็คือที่ฝังศพของพวกเจ้า
นี่คือทางส่งของใครกันแน่
ทักษะวิญญาณที่แปด รึงเป้าหมายบวกโจมตี ถังซาน ใครก็ช่วยเจ้าไม่ได้
ข้าวเทียนก้าวเคล็ดวิชาเคล็ดวิชาสอนเชื่อมโยง ทักษะกระดูกวิญญาณแขนซ้ายให้ฐานปืนใหญ่ให้ฐานสนามนภา
โอ้โห
ทักษะกระดูกวิญญาณมหาวานนอนยักษ์ กระดูกวิญญาณนี้มันควรเป็นของข้า
เออ
เออโอ้
เกิดอะไรขึ้น
เอ้า
ทุกพลังที่ข้าใช้ไปกับเกราะป้องกัน
สะท้อนกลับ
โดยสะท้อนกลับมาที่ร่างกายข้า เหมือนกับแสงแห่งเทพสมุทรในการทดสอบที่หนึ่ง
เชด โอ้ โอ
อุ้ย
้ ปาดเอาเรื่อง
ถังซาน พวกเจ็ดประหลาดแห่งสื่อไหลเคอร์คิดจะถ่วงเวลาฝ่ายข้าเอาไว้ แต่สุดท้ายแล้ว เจ้ากลับเป็นสัตว์ร้ายที่ถูกขังรอคัดเชือดทิ้งไปซะงั้น
โอ้
ทักษะกระดูกวิญญาณแขนซ้ายให้ฐานแรงถ่วงจอมปลัดย่า
เออแรงโน้มถ่วง โอ้โห
นางพูดถูก ฝืนสู้ในกรอบป้องกันของนางเป็นการรนหาที่ตายชัดๆแถมรับการช่วยหนุนจากหลงหลงไม่ได้ด้วย
โอ้โห
เพราะงั้นจะต้องทลายกรอบป้องกันของนางให้ได้ก่อนทักษะที่9จิตมังกรฟ้ามรกตเงินครับ
หู
แตก แตกไหมเกาะ
แตก
แตก
เออ
เก้าสมบัติเรื่องชื่อ3เรียกวิญญาณ6เรียกเพิ่มพูน
เอาเลย โอ้โหน้อง standby มากน้องนี่ลง
อืม ใช่
ต่อให้หลุดจากการป้องกันข้าได้ก็เปลี่ยนแปลงจุดจบพวกขี้แพ้ไม่ได้อยู่ดี
เอาเห็นแล้วว่ะ
กองหนุนทหารม้าของข้าใกล้จะมาถึงแล้วถึงตอนนั้นก็ไม่มีใครหน้าไหนที่จะเอาชนะกองทัพข้าได้
โอ้
ชามัวกับเสือดาวเพลิงมาช่วยหนุนจักรวรรดิแล้วพอมันมาถึงก็จัดการกับทัพเราทันทีรุกข้ามฝั่งเราเข้ามา30 ลี้ราชครู
ข้าจะส่งคนไปขวางพวกจักรวรรดิเอาไว้ ยกเว้นปีกข้างทัพสกุลถัง ทุกหน่วยร่วมกับสำนักถังและทัพวิญญาจารย์ยื้อพวกชามัวและเสือดาวเพลิงเอาไว้
สมบัติทั้งเจ็ดจงเปลี่ยนเป็นเก้า
โอ้โห
ในที่สุดก็ได้สู้ด้วยสักที
<laughs> รอตั้งนาน
เออ วิญญาจารย์ทั้งนั้นเลย
อย่าอ้าว ประมุขเสือดาวเพลิงธาตุไฟเหมือนกับข้าข้าจัดการเอง
เด็กก็เป็นราชครูเนาะเราก็หลงเรียกแต่อาจารย์ใหญ่เราติดมาตั้งแต่เด็ก
ประมุขชาบัวให้เจ้าจัดการ
ใครจะชนะก่อน
<laughs> ตั้งแต่สังสารเด็ก
ทักษะที่ 6 พยัคฆ์ขาวสังหารสิ้น
เขามีละเป็นราชครูแล้ว
เดี๋ยวต้านได้เหรอ
โอ
แตกเลยครับ
้
เอาได้ปะ
อุ้ยคนนี้เท่
เจอซ้ำ
เออ โดนโดนจิก จิกเขา
เออ
อย่าว่าถอนเขานะ
ทักษะกระดูกวิญญาณแขนขวาเปลวเพลิงหัวระเบิดพญาหงส์
ระเบิดแผดเผาดารา
โอ้โห โคตรอลังการ
เจ้าเด็กเมื่อวานซืนแค่หยิบมือที่จะขวางทัพใหญ่ฝันไปเถอะ
พูดเยอะเนาะผู้ใหญ่
คลื่นใหม่ไล่คลื่นเก่าคำพูดนี้เอาไปท่องเล่นในหลุมก็แล้วกัน ทักษะวิญญาณที่ห้า
ไปเลย
ทะลุ
เออ
ทักษะวิญญาณที่ห้า อัศนีระเบิดพิฆาต
เจอกันอีกแล้ว การต่อสู้เมื่อคราวก่อน จะต้องรักษาตัวเป็นปีใช่ไหม
อืม
กว่าจะหายดีนะ
เป็นปี
อืม
เอาสัก 2 ปีไหมรอบนี้
ศึกที่ราชฐานเทียนโตเราสู้กันยังไม่รู้แพ้ชนะครั้งนี้ ไม่เจ้าก็ข้าต้องตายกันไปข้าง ทักษะที่เจ็ดกายแท้วิญญาณยศ
ว้าวกายแท้วิญญาณยุทธเลยวะ ปักเป้าเหรอ
โอ้โห อะไรเนี่ยมีอะไรเนี่ย
โอ้โหตะปบเลย
โอ้โห
โหดเกิน โอ้โหตะปบเลยอ่ะ
ใครอีกอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
โอ้โหหมีโคตรใหญ่
สะเทือนไหมเนี่ยไม่สะเทือนเลยอ่ะเอ้ยสะเทือนไหมไม่ โอ้ยโหดเกินอุปกรณ์พังแล้ว
อือหือ
เดี๋ยวชิงพยักโลกัน
รวมกัน
ทักษะที่เจ็ด กายแท้วิญญาณหยุด
ทักษะที่8เพลิงมังกรทลายสิ้น
เก้าสมบัติเลื่องชื่อสามเรียกวิญญาณหกเรียกเพิ่มพูน
มีใครป้องกันน้องไหมเนี่ยน้องวิ่งลงเนี่ยตอนเนี้ย
อาจจะไม่อะแต่ก็มีค่ายกลอยู่เนี่ยที่ถังซานให้คุมไว้
อุ้ยดาบหัก
โอ้ แตก แตกแล้วล่ะแบบเนี้ย
อุ้ย อ้ามาแล้วน้อง
ทักษะที่สามเคลื่อนที่พริบตาทักษะที่สี่ กายสุวรรณไร้พ่าย
เออ
โอ้โห
เจอนะ เจอเสืออู่เข้าไป
แม่หนูน้อย จะไม่ควรเลือกข้าเป็นคู่ต่อสู้
อืมคนที่
ธรรมยุทธ์หมีอสูรโหดเหี้ยมประจันหน้าสู้ไม่ได้
จะสืบทอดพุทธธรรมพิธีนี้
เจ้าหมีโง่ข้าอยู่นี่
เจ้าหมีโง่
ถ้าจับข้าได้
เรียก
พี่เสียวอู่จะให้กินปลานะ
เออ ตลก